สังคมที่เราอาศัยอยู่นั้นต่างก็มีปัญหามากมายหลากหลายชนิดที่คอยพัดและถาโถมเข้ามาให้เราได้แก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆ และปัญหาที่มีความสำคัญไม่แพ้กับปัญหาอื่น นั่นก็คือ ปัญหาความขัดแย้งในด้านของสังคม ซึ่งปัญหาความขัดแย้งในด้านของสังคมนั้น มีความขัดแย้งตั้งแต่ในสังคมเล็กๆ ไปจนถึงสังคมใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสังคมภายในครอบครัว ภายในโรงเรียน ภายในที่ทำงาน หรือว่าภายในประเทศ ทั้งนี้สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องช่วยกันหาวิธีการแก้ปัญหา ให้ปัญหาความขัดแย้งนั้นหายไป เพื่อที่สังคมของเราจะได้สงบสุขและน่าอยู่ยิ่งขึ้น วันนี้เรามีปัญหาความขัดแย้งทางด้านของสังคมโรงเรียนมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วย ปัญหาจะมีอะไร สาเหตุเกิดจากอะไร ผลที่ตามมาคืออะไร และวิธีการแก้จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ปัญหาความขัดแย้งในโรงเรียน 1. การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น มันคือความคับข้องใจที่เกิดจากคำพูด แล้วทำให้เราไม่พอใจ สามารถแบ่งได้สองส่วนใหญ่ๆ ดังนี้ 1.1 กระบวนการความคิดและการสื่อสารไม่ตรงกัน วัยรุ่นมักยึดตัวเองเป็นหลัก ไม่ฟังคนอื่น พูดจาโผงผาง จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ 1.2 ความแตกต่างของพฤติกรรม คนที่มีพฤติกรรมคล้ายกันเข้ากันได้ ส่วนคนที่พฤติกรรมต่างกันอาจมีความขัดแย้ง การขัดแย้งจากปฏิสัมพันธ์สามารถแบ่งประเภทได้ดังนี้ 1. ขัดแย้งที่แท้จริง พฤติกรรมและความคิดคล้ายกัน 2. ขัดแย้งซ่อนเร้น พฤติกรรมคล้ายกัน ความคิดต่างกัน 3. ขัดแย้งเท็จ ความคิดคล้ายกัน พฤติกรรมต่างกัน 4. ไม่ขัดแย้ง พฤติกรรมและความคิดคล้ายกัน 2. ความขัดแย้งในตัววัยรุ่นเอง ขัดแย้งที่เกิดในตัววัยรุ่น เป็นความขัดแย้งที่วัยรุ่นต้องการบรรลุเป้าหมายบางอย่าง จึงสร้างแรงขับเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย แต่เมื่อเจออุปสรรคมาขัดขวาง ก็จะทำให้ถอนตัว 3. ความขัดแย้งทางสภาพแวดล้อม เป็นสิ่งที่ทำขึ้นมาทำให้เกิดความข้องใจต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เช่น กับบริเวณ ทำให้เกิดความอึดอัดจนทำให้เกิดปฏิกิริยาต้านสิ่งนั้น ซึ่งอาจเป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งได้ ผลกระทบจากความรุนแรงในวัยรุ่นสามารถแบ่งประเภทได้ดังนี้ 1. ผลกระทบในระยะสั้น ขาดความพร้อมในการเรียน มีปัญหาการเรียน 2. ผลกระทบในระยะยาว ทำผิดกฎหมาย มีคดีติดตัว แนวทางการแก้ไขปัญหาโดยไม่ใช้ความรุนแรง ระดับบุคคล 1. เรียนรู้ฝึกฝนให้ใจเย็น 2. รับฟังความคิดของคนอื่น 3. ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ 4. คอยช่วยเหลือคนอื่น 5. ไม่ตัดสินปัญหาโดยใช้กำลัง 6. ไม่หมกมุ่นกับสื่อออนไลน์ ระดับครอบครัว 1. สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว 2. แสดงความรักกันในครอบครัว 3. กำหนดเป้าหมายต่างๆในครอบครัว โดยที่ทุกคนมีส่วนร่วม 4. คนในครอบครัวยอมรับการเปลี่ยนแปลงของสมาชิก 5. ทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา 6. พ่อแม่ผู้ปกครองควรดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิด 7. พ่อแม่ผู้ปกครองควรเป็นตัวอย่างที่ดี 8. พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ใช้ความรุนแรงกับลูก 9. พ่อแม่ผู้ปกครองไม่ใช้ความรุนแรงจนกลายเป็นคนชอบความรุนแรง แนวทางการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ 1. ผู้มีเรื่องเมื่อเกิดความขัดแย้งให้คุยกันด้วยเหตุผล 2. กลุ่มเพื่อนควรช่วยปราม อย่ายุหรือช่วยเพื่อนทะเลาะด้วย 3. ครูช่วยตัดสินทั้งสองฝ่าย คอยติดตามพฤติกรรม ถ้าบ่อยครั้งควรเชิญผู้ปกครองมารับทราบ 4. ผู้ปกครองต้องช่วยอบรมสั่งสอนให้ดี หากโรงเรียนเชิญให้ไปรับทราบเกี่ยวกับพฤติกรรมของบุตร ควรให้ความร่วมมือ